ฟีเจอร์วิดีโอสั้นของ YouTube นะคะ หรือ YouTube Shorts เนี่ย สร้างรายได้ได้ไหม คำตอบคือได้และไม่ได้ค่ะ แปลว่าอะไร มาฟังกันค่ะ ตอนนี้นะคะ เวลาที่เราเข้ามาในแอปพลิเคชัน YouTube เนาะ ถ้าเราสังเกตดูตรงข้างล่างนะคะ เขาจะมีฟีเจอร์ตัวหนึ่ง ชื่อว่า Short อ่ะ ถ้าเราคลิกเข้าไปปุ๊บเนี่ย การแสดงผลวิดีโอทั้งหมดจะเป็นแบบแนวตั้ง แล้วก็ความยาวไม่เกิน หนึ่ง นาที ไม่เกิน หกสิบ วินาทีนะคะ จะอารมณ์คล้ายๆกับ TikTok เนาะ เวลาที่คนดูอย่างเราเนี่ยสไลด์คลิปดูเนาะ เราจะสังเกตว่ามันไม่มีโฆษณาขึ้น นั่นก็แปลว่าณปัจจุบันตอนนี้ที่อิงถ่ายคลิปวิดีโออยู่นะ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ฟีเจอร์ Shorts ตัวนี้เนี่ยจะยังไม่สามารถสร้างรายได้จากส่วนแบ่งค่าโฆษณาได้ แต่ในอีกกรณีหนึ่งค่ะ ถ้าเกิดว่าเราทำคลิป Shorts แล้วพอดีว่ามีคนเนี่ยมาพิมพ์ค้นหา อะไรก็ตามใน YouTube อย่างเช่นอิงพิมพ์ในช่องค้นหาว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่าบัญชี YouTube ของเราตอนนี้เนี่ยเป็นบัญชีแบรนด์หรือบัญชีส่วนตัวนะคะ แล้วเขาก็จะมีผลลัพธ์วิดีโอขึ้นมาให้เราเลือกเนาะ ซึ่งถ้าเราสังเกตดูนะคะ คลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปวิดีโอ Shorts เป็นคลิปแนวตั้งความยาวไม่เกิน หกสิบ วินาทีนะคะ ซึ่งเป็นของอิงเองเนาะ ถ้าเรากดเข้าไปปุ๊บเนี่ย บางคนจะเจอโฆษณา ถ้าคนดูค้นหาเราผ่านทางช่องทางนี้นะคะ นั่นก็แปลว่าเราซึ่งเป็นเจ้าของช่องเจ้าของคลิปเนี่ยก็จะได้รับส่วนแบ่งค่าโฆษณาตรงนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวอิงเปิดหลังบ้านให้ดูว่าคลิปนี้เนี่ยอิงได้เงินเท่าไหร่จาก Shorts นะคะ จากที่เราเข้ามาดูในหลังบ้านนะคะ หรือว่าแอปพลิเคชัน YouTube Studio เนี่ย คลิปวิดีโอนี้ของอิงเป็นคลิป Shorts นะคะ แอบเราก็กดเข้าไปดูเนาะ จะเห็นว่าสร้างรายได้ได้นะคะ รายได้โดยประมาณเนี่ย ศูนย์จุดหนึ่งห้า ยู เอส ดี ยังไม่ถึง หนึ่ง ดอลลาร์เลยค่ะ ใน ยี่สิบแปด วันที่ผ่านมานี้นะคะ แต่ถึงแม้ว่าฟีเจอร์ Shorts ตรงนี้นะคะ คนที่ทำคลิปหรือว่าคนที่เป็นครีเอเตอร์เนี่ย ยังไม่ได้รับส่วนแบ่งค่าโฆษณาเนาะ แต่ทาง YouTube นะคะ เขาก็มีกองทุนมาสนับสนุนครีเอเตอร์ที่จะทำ Shorts โดยเฉพาะค่ะ กองทุนนี้คืออะไรนะคะ แล้วใครมีสิทธิ์ได้บ้าง กดติดตามที่ช่องอิงคัทตัดคลิปไว้นะคะ แล้วในคลิปหน้าจะมาสรุปให้ฟังค่ะ